สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ตะวันพามาดูสวนชะอม เล็กๆค่ะ นี่คือยอดชะอม หน้าหนาวนะคะ อากาศเริ่มมีลมแล้วก็มีลมหนาวมาแล้ว ค่ะแล้วก็ยังมียอด แตกยอดอยู่ ชะอมส่วนนี้เป็น ชะอมที่เราปลูกในเนื้อที่ที่น้อยค่ะ มีอยู่100ต้น นี่ค่ะ เป็นสวนเกษตรพอเพียง ปลูกผสมผสานกันหลายๆอย่าง ได้อยู่ข้างๆบ้าน เป็นแนวเกษตร ที่ มีเนื้อที่น้อยแต่เราก็สามารถปลูกได้ สวนชะอม ของเรา100ต้นค่ะ ปลูกไว้ข้างๆบ้าน แล้วก็มี ผักอย่างอื่นด้วยค่ะปลูกผสมผสานไว้อันนี้ยอดชะอมของเราคือหน้าหนาวนะคะแต่มันก็ยังแตกยอดให้อยู่ ชะอมนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเราอยากให้แตกยอดนะคะเพื่อนๆต้องตัดแต่งกิ่งแบบนี้นะคะวิธีที่เราจะทำให้ชะอมแตกยอดได้ดี ต้องตัดแต่งกิ่งให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเราปล่อยไว้ให้สูงแล้วเราเอาฮอร์โมน อะไรก็แล้วแต่ไปฉีด การกระตุ้นของเขาจะน้อยมาก จะช้าแล้วยอดจะไม่ใหญ่ มันก็จะตายด้านอยู่งั้นชะอมถ้า ต้องการให้ยอดใหญ่ และแตกยอดดี เพื่อนๆต้องตัดบ่อยๆตัดแต่งกิ่งบ่อยๆแล้วเราจะบังคับให้เขาออกช่วงหน้าหนาวเนี่ยฤดูแล้งที่ มีราคาที่ดีเพื่อนๆต้อง ตัดออกให้หมดอย่างนี้เลยค่ะนะอย่าให้เขาสูงอย่าให้เขาสูงแล้วอย่าให้เขามีใบเยอะ นี่ค่ะ คือตัดยอดไปแต่งไปก็ได้ไม่ให้มันเสียเวลาแล้วเราก็เอาฮอร์โมน ที่ เป็น ที่เรา มีค่ะเอามาใช้มาฉีดแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็ให้น้ำก่อนฉีดฮอร์โมนเพื่อนๆต้อง ปล่อยน้ำให้เขาอิ่มก่อนนะคะ ต้องปล่อยน้ำก่อนในช่วงหน้าแล้ง เนี่ย ชะอม นี่คือชะอมหน้าหนาวแตกยอดได้ดีมากเลย ชะอมถ้าเราไม่ตัดแต่ง จะไม่มีการแตกยอดนะคะเพื่อนๆถ้าเราปล่อยให้สูงยอดจะไม่ใหญ่แล้วก็ไม่ยาวเป็นวิธี ง่ายๆค่ะ100 ต้นแล้วก็ปลูก อยู่ใน สวนเล็กๆก็ยังสามารถมี รายได้ได้ มันเป็นพืชที่ปลูกครั้งเดียวแล้วมีรายได้ตลอด ถ้าเราไม่ได้ปลูกไว้ขายเนาะเพื่อนๆเราก็ปลูกไว้กิน ต้องตัดแต่งกิ่งบ่อยๆ พืชพวกนี้ถ้าเราปล่อยมันก็จะตายด้านอยู่อย่างนั้นนะคะเห็นไหมเนี่ยพอเราตัดไปก็จะแต่งไปตัดไปแต่งไปเนี่ยค่ะเมื่อวานนี้เพิ่งตัดไปเนี่ยค่ะแล้วเดี๋ยวมันก็จะออกตามข้อเนี้ย ตัดไปแต่งไป เราปลูกในเนื้อที่น้อยเราก็เลยมีพืชหลายๆอย่าง อันนี้ดอกแคเตี้ยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเม็ดแก่แล้วเดี๋ยว พี่จะปลูกแล้วก็จำหน่ายถ้าเพื่อนคนไหนอยากได้ แคนะคะเป็นแคเตี้ย อันนี้คือมะตูมมาเลย นี่ค่ะ เป็นพืชที่เราปลูกไว้ ในพื้นที่ไม่เยอะค่ะ ปลูกไว้รอบบ้านแต่เราก็สามารถมีรายได้ เช้านี้พี่ตะวันก็พาเพื่อนๆมาดูสวนเกษตรแปลงเล็กๆมะรุมเราปลูกไว้กิน มะกอกแล้วก็ นี่ขี้เหล็ก ขี้เหล็กยอดอ่อนๆเต็มเลย ดอกแคเราปลูกไปเยอะค่ะตรงหน้าบ้านเราก็มี แล้วก็มีสวนกล้วย เดี๋ยวเรา จะมาทำแนวเกษตรตรงนี้ เดี๋ยวพี่ตะวันจะมาทำแนวเกษตรตรงนี้เป็นพืชที่จะจำหน่าย กิ่งพันธุ์ เนื้อที่ไม่เยอะเลยค่ะเพื่อนๆเนื้อที่น้อยมากแต่เราก็มีผลผลิตได้ มะตูมมาเล ขายดีมากนะคะเพื่อนๆก็จะไปกินกับลาบแล้วก็แจ่ว สร้างรายได้ได้ดีเป็นพืชที่เหมือนกับชะอมปลูกครั้งเดียวแล้วอยู่ได้ตลอด อยู่ได้ตลอดเลยมันจะหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นผักชะเกียที่เราปลูกไว้กินเราปลูกไว้เอง นี่กินจะหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ เราก็ปลูกแนวใหม่ เราปลูกพืชที่เรา ไว้กินด้วย ค่ะ มีตะไคร้ นี่เป็นบ่อเล็กๆค่ะ ไว้เลี้ยงปลา เลี้ยงปลาไว้กินเอง ก็มีหน่อไม้กล้วยเราไม่ขาด ตะไคร้เราจะปลูกรอบสระเลย มะพร้าวเราก็มี นะคะ ในเนื้อที่ที่น้อย เนื้อที่ ไม่เยอะค่ะ เราปลูกบ้านด้วยอะไรด้วย1 ไร่เนี่ยค่ะ แล้วเราก็แบ่งเป็น สวนเกษตร1 ไร่นี่เราก็มีทั้งบ้านแล้วก็มีสวนของเราเล็กๆ แคค่ะ เราตัด ต้นแคเนี่ยเราเป็นแคเตี้ยเราตัดมันเพื่อให้มันแตก พวกนี้จะเหมือน ชะอม ยอดของเขา ตัดแล้วเดี๋ยวเขาจะแตกใหม่ออกมา ใบยอค่ะเพื่อนๆห่อหมกปลา อร่อยมากนี่ค่ะ เดี๋ยวแปลง เกษตรของเราอันนี้หางจระเข้นะมีสรรพคุณมากมายเห็นไหมคะเพื่อนๆเนื้อที่ไม่เยอะเลยใบมะกรูดก็มีนั่นคือใบมะกรูด นะคะนี่ อันนี้คือมอนไลเบอรี่ค่ะเพื่อนๆตอนนี้พี่ตะวันกำลังเสียบถุงอยู่นะคะมอนไลเบอรี่ มัน มีสรรพคุณทางยามากมายลดความดันลดเบาหวานลดน้ำตาลในเลือด ตอนนี้พี่ตะวันก็ ชำเพาะชำค่ะขายในอยู่ในราคาถุงละ20 บาท นี่ค่ะ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์มาได้เลย 097 001 5197 แอดไลน์มาได้เลยนะคะแล้วก็มีปุ๋ยเกต แล้วก็มีจุลินทรีย์ตอนนี้กำลังทำอยู่เพราะว่าเพื่อนๆ สั่งจองกัน แล้วก็ จะมี วิธีบอกว่าให้ทำยังไงใครไม่ซื้อก็เข้ามาเป็นเพื่อนถามได้นะคะเพื่อนๆอันนี้คือพืชผัก ที่เราปลูกไว้แล้วก็ปลูกไว้กินเอง ตำลึงเราก็มี ให้เพื่อนๆดูมะนาว มะนาวเราใช้ ฮอร์โมน ปุ๋ยเกล็ดอะค่ะสูตรเย็น ฉีดตลอด ตอนนั้นมันจะตายละเพื่อนๆนี่มันฟื้นขึ้นมาใบเขียว ใบเขียวแล้วค่ะ นี่มีพริกมีอะไรด้วย ฟื้นละตอนนู้นมันจะตายอยู่ นี่ก็กำลังออกลูก นี่ค่ะกำลังออกลูก ตอนแรกก็ ไม่ออกเท่าไหร่นี้เพิ่งโตเราปลูกในขอบ สวนชะอม แล้วก็สวนผสมผสาน ใครที่เข้ามาชม พี่ตะวันก็กราบขอขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆเดี๋ยววันพรุ่งนี้วันอาทิตย์พี่ตะวันจะพาไปชมสวน ผักหวานบ้านนะคะ จะได้เป็นแนวเกษตรให้เพื่อนๆ เขาทำกันยังไงแล้วสวนนี้ เขาขายได้ตลอดเลยเขาตัดยอดขายได้ตลอดเลยค่ะ ผักหวานบ้าน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไป ชมกันนะแล้วเราจะได้ศึกษาแล้วก็มาทำในสวนของเรา ถ้าใครอยากทำสวนเกษตรส่วนคลิปนี้พี่ตะวันก็กลับ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ